สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอนะเกี่ยวกับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า moomall นะครับ moomall คืออะไรนะครับ moomall ก็คือเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งนะฮะที่กำลังจะ launch ออกมานะครับในปี 2020 นี้นะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลยนะครับ แล้วก็กำลังร้อนแรงเลยนะครับ แนวความคิดของธุรกิจ moomall นะครับ เกิดจาก founder ผู้ก่อตั้งชื่อว่าคุณมนชัยลิ่มอติบูลนะครับ ถ้าในแวดวงของธุรกิจนะครับไฮโซนะก็จะรู้จักท่านเป็นอย่างดีนะครับ ท่านก็เป็นวิทยากรนะฮะบรรยายให้กับกระทรวงการคลังนะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการเงินต่างๆนะครับอยู่บ่อยๆนะครับ ก็ออกสื่ออยู่บ่อยๆนะครับ การศึกษาจบปริญญาตรีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จบปริญญาโทนะคณะบริหารธุรกิจนะสาขาการเงิน มหาวิทยาลัยชิงหัวประเทศจีนนะเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของเอเชียเลยนะครับ ประสบการณ์ในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับ ขยายตลาดธุรกิจออนไลน์ 24 Shopping นะในเครือ CPALL ในตลาดที่จีนนะครับ แล้วก็เป็นผู้บุกเบิกนะตลาดสินค้าในจีนในหมวดหมู่ของผลิตภัณฑ์ความงามนะภายใต้แบรนด์ Snail White นะครับ เป็นที่ปรึกษาของสถานทูตไทยประจำประเทศจีนนะเพื่อช่วยเหลือนักลงทุนของไทยที่ไปลงทุนที่จีนทำให้มีประสบการณ์ตรงในเรื่องของการเจรจาธุรกิจนะเป็นผู้กว้างขวางแล้วก็ช่วยเหลือสังคมนะครับ
moomall นะครับเป็นยุคธุรกิจในรูปแบบใหม่ เกิดจากแนวความคิดที่ว่าการใช้โซเชียลมีเดียนะครับในปัจจุบันและอนาคตเกิดกระแสค่านิยมการกินใช้จ่ายผ่านระบบอีคอมเมิร์ซมากขึ้นทำให้เปลี่ยนพฤติกรรมของคนนะครับและผนวกรวมแนวความคิดอีคอมเมิร์ซในปัจจุบันที่มีการกระจายสินค้าได้อย่างรวดเร็วผสมผสานกับระบบ network marketing ในการขยายเครือข่ายทีมงานนะทำให้เกิดแบรนด์ใหม่ๆ แล้วก็มาเผยแพร่ทำให้เกิดธุรกิจในรูปแบบใหม่คือโซเชียลอีคอมเมิร์ซนั่นเอง
และนี่คือ Ecosystem นะเป้าหมายเพื่อสร้างระบบนิเวศนั่นเอง นี่คือความต่างระหว่างยินจีกับ moomall ยินจีเนี่ยส่วนใหญ่เขาคือเป็นสินค้าขายปลีกเป็นสินค้าเรื่องของสุขภาพความงาม สินค้าแม่และเด็กนะอุปโภคบริโภคอิเล็กทรอนิกส์นะครับสินค้าในบ้าน ซึ่งจะมีสินค้าที่เพิ่มเข้ามาเช่นสินค้าโอท็อปนะในบ้านเราเนี่ยเราเป็นแหล่งผลิตอยู่แล้ว สินค้าเราพรีเมียมเนี่ยเยอะมากก็จะเริ่มเข้ามา แต่ส่วนที่จะมีเพิ่มนะฮะนั่นคือเรื่องของการบริการนี่คือความสุดยอดของวิสัยทัศน์ของผู้บริหารนะที่สามารถที่จะเอาร้านอาหารนะสปานะโรงแรมฐานการศึกษานะติวเตอร์ต่างๆประกันสุขภาพ หรือว่าฟิตเนสการบริการอย่างอื่นที่ผม list มาเนี่ยประมาณ 40 กว่ารายการก็สามารถเข้ามาร่วมได้ในแอปพลิเคชันนี้ ซึ่งนี่คือความสุดยอดของแนวความคิด สามารถสร้าง Ecosystem ขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นธุรกิจขนาดใหญ่ และผมเรียกว่าเป็นธุรกิจมือเปล่านะเพราะเราสามารถมีส่วนร่วมกับกำไรในกิจการต่างๆ สินค้าต่างๆ นี้นะครับเราร่วมทุนเฉพาะกำไร นี่คือความต่างที่moomall มีทำให้เกิดความมั่นคงในแพลตฟอร์มนี้นั่นเองครับ
moomall ทราบดีอยู่แล้วว่าสินค้าต่างๆ หรือว่าการบริการต่างๆ เวลาเขาเปิดขึ้นมาเขาต้องมี งบการตลาดอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ วิทยุโทรทัศน์ Direct Sale PR งานอีเวนต์ต่างๆนะครับหรือนะสื่อออนไลน์โซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Instagram หรือช่อง YouTube Google Search Engine ต่างๆ ที่เขาจะต้องไปทำโฆษณาเพื่อที่ให้เกิดผลลัพธ์ในเรื่องของการตลาด แต่ moomall เนี่ยฮะบอกว่าไม่ต้องนะฮะตรงนี้นะฮะเราจะมาช่วยก็คือเรามี Placer ของเราบวกกับโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Instagram หรือช่อง Moo Channel ที่เป็นช่องสำหรับทำโฆษณาต่างๆ ให้กับแบรนด์หรือว่าสินค้าต่างๆ ที่จะเข้ามาร่วมทำให้เกิดการทำตลาดแบบ Impact มากกว่า แล้วก็moomall ก็เอาส่วนตรงนี้นะฮะมาบริหารจัดการให้เกิดโครงสร้างแผนรายได้ ในโครงสร้างของแผนธุรกิจของmoomallทำให้เกิดการทำตลาดแบบวงกว้างนั่นเองครับ
นี่เป็นตัวอย่าง GP นะครับที่แบรนด์ให้กับmoomallนะmoomallก็เอามาบริหาร สมมตินะครับmoomallเนี่ยซื้อสินค้าจากแบรนด์นั้นมาในราคา 70 บาทนะmoomallเอามาขายในราคา 100 เท่ากับว่าmoomallเนี่ยมีกำไร 30 บาท เอากำไร 30 บาทเนี่ยมาแบ่งเป็น 2 ส่วนนะคิดเป็น 100% ก่อนนะ100 ของ 30 นะครับมาแบ่งเป็น 2 ส่วนก็คือ 6 บาทก็คือเท่ากับ 20% นะครับแล้วก็ 24 บาทเนี่ยเท่ากับ 80%ส่วน 6 บาทเนี่ยหรือว่า 20% เนี่ยmoomallเอาไป แล้วก็ส่วนของ 24 บาทเนี่ยหรือ 80% เนี่ยmoomallเอามาคืนให้กับสมาชิกที่เป็น Placer เป็นนักธุรกิจของmoomallเนี่ยมาเกิดการแบ่งตามนี้นะสมมตินาย A ไปแนะนำนาย B นะครับนาย B ไปแนะนำนาย C นาย C ไปแนะนำนาย D นะก็จะขึ้นนาย A ทั้งหมดเลย 100% ตรงนี้นะครับทุกโครงสร้างแผนรายได้ก็คือเอาจากตรงนี้ไปจ่าย นี่คือรายได้ที่เกิดจากการที่มาเป็นสมาชิกmoomallครับการดีลกับmoomallดีอย่างไรนะครับถ้าเราไปร่วมกับอีคอมเมิร์ซอย่างอื่นเราต้องเสียแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นค่าเปิดหน้าร้านค่าทำรายการสินค้านะค่าธรรมเนียมนะครับค่าคอมมิชชั่นแต่moomallไม่ได้คิดเลยนะครับไม่มีค่าเปิดหน้าร้านนะไม่มีค่าวางสินค้านะไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆ ไม่มีค่าคอมมิชชั่นนะครับคือฟรีหมดเลยนะนั้นข้อดีของการที่จะดีลกับmoomallเราก็จะประหยัดตรงนี้ไปนะครับวิธีการสั่งซื้อสินค้านะครับสมาชิกของmoomallที่ต้องการรักษายอดรายเดือนนะหรือว่าสมาชิกทั่วไปที่ต้องการซื้อสินค้านะก็สั่งผ่านแอปพลิเคชันนะmoomallก็จะสั่งไปที่แบรนด์นะครับในหมวดของ Dropship เนี่ยเราสามารถสั่งซื้อผ่านแอปพลิเคชัน และเราสามารถไปรับสินค้าอย่างสมมุติว่าเราซื้อของ 24 Shopping นะฮะซึ่งเป็นสินค้าในแคตตาล็อกของ 7-Eleven เนี่ยเราก็สามารถไปรับสินค้านั้นได้นะที่เซเว่นหน้าบ้านเราได้เลยอันนี้คือเรื่องของว่า Dropship นะครับ คือสะดวกสบายมากนะหรือนะแบรนด์เนี่ยสั่งไปที่สินค้านะสินค้าก็ส่งของให้เราถึงที่บ้านนะครับในรูปแบบของการส่งใช้บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เลยนะครับเป็นมืออาชีพมากในการทำโลจิสติกให้กับเรานะครับหรืออีกรูปแบบหนึ่งนะครับแบรนด์สินค้าต่างๆ จะเอาสินค้ามาฝากไว้ที่คลังของmoomallสมาชิกถ้ามีการสั่งสินค้าmoomallก็จะสั่งไปที่คลังสินค้าคลังสินค้านั้นก็ส่งสินค้าให้กับสมาชิกเพราะสินค้าบางอย่างเนี่ยต้องเกิดการสั่งนะต้องใช้เวลาสินค้าบางรายการเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการผลิตนะอันนี้คือความสะดวกสบายที่จะทำให้เกิดการส่งมอบสินค้าอย่างทันท่วงทีนั่นเองนะครับนี่คือหน้าตาของแอปพลิเคชันของmoomallนะเป็นตัวอย่างหน้าตาของแอปพลิเคชัน จะมีรายการสินค้า แล้วก็มีราคา แล้วก็จะมีว่า point เท่าไหร่นะทุกการซื้อของเรา ก็ใช้ง่ายสะดวกสบายนะครับนี่คือ สินค้าที่เข้ามาร่วมกับ moomall แล้วนะครับที่แบรนด์ดังๆเลยก็จะมีฟู้ดแลนด์นะครับถ้าเราซื้อของฟู้ดแลนด์เนี่ยก็จะได้ของสดใหม่ เราก็จะซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับจากเดิมเราอาจจะซื้ออีกแบรนด์หนึ่งก็มาซื้อในนี้นะครับหมูเห็ดเป็ดไก่นะครับซื้อในนี้เลยนะครับน้ำปลานะครับน้ำตาลทรายข้าวสารอาหารแห้งนะเราซื้อในนี้ได้นะพิซซ่าฮัทเข้ามาแล้วนะครับ iPhone นะหัวเว่ยนะครับ Xiaomi นะครับ Samsung Oppo นะครับ L'Oreal นะครับก็คือเข้ามาแล้วนะนี่คือประมาณ 1,900 กว่ารายการที่เข้ามาแล้วนะก็รวมของการบริการที่กำลังจะเข้ามานะนี่คือโอกาสทางธุรกิจที่ยิ่งใหญ่มากที่ผมบอกว่าเรากำลังจะทำธุรกิจมือเปล่าที่สามารถไม่ต้องมีเงินลงทุนและสามารถที่จะไปเป็นส่วนแบ่งกำไรกับสินค้าการบริการต่างๆ นี้ได้นะครับทำให้เกิดรายได้และทำให้เกิดโครงสร้างธุรกิจที่ใหญ่มาก อย่าให้โอกาสนี้ผ่านลอยไปนะ ติดต่อคนที่ส่งลิงก์นี้ให้ท่าน แล้วก็ไปรีบศึกษาเลยนะครับว่าเราจะสร้างธุรกิจกับmoomall แล้วสามารถมีรายได้กับmoomall ต้องทำอย่างไรบ้าง คิดว่าการที่ทุกท่านได้ฟังคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ แล้วก็เป็นโอกาสของทุกท่านได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ